ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ฉันจะให้ทุกคนดู กลับกล้องไปทางโน้น เป็นไง วิวดี พี่ก็รีบทุกวัน อืมจริง รีบทุกวัน เฮ้ย ของเขา สี่
จ้า
ที่ยืมพี่แพรไปมันเปียกอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
หรอ มันเปียกอะพี่แฟนหนูซักให้ก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส
เออ รีบตามหนู
มือถือมือถือของใครหรือเปล่า
พี่ปู
จ๋า
พี่ปูทำอะไรปะคะ
แป๊บนึงนะบุ๋ม
แช่แล้วแช่ชักกุชี่แล้วจักกุจี
พี่เตรียมให้ฝั่งนู้นเขาไปกันก่อน ไปเตรียมการ
หาของอีกแล้วใช่ทุกคนหาของอีกแล้วค่ะ
ว่าไงคะ
พี่พีพี่พี่ปูไปก่อนเหรอ
ไม่ไม่ฝั่งนู้นพี่ให้พวกนั้นไปก่อน
อ๋อพี่ปูหนีบผมให้ได้ไหมล่ะ
มา ได้ได้
ทุกคนฉันให้พี่พี่ปูหนีบผมให้ฉันด้วยเธอ เก๋ๆพี่ปูหนีบได้ใช่ปะ
ได้ค่ะหนีบได้
นี่
ผมเจ๊ก็นี่
ทุกคนรีบมากใครจะเอาอะไรอยู่ในนั้นมาดามไม่อยู่รีบเรียกพี่ปูแล้วหนึ่ง จริง
ไม่เป็นไรค่ะเป็นได้ทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่างนะคะโอเคเลยทุกคนเป็นทุกอย่างของกบหมดเลยเพราะว่ากบก็คือ
ของกบ
วุ่นวายตลอดเวลา
เดี๋ยวพี่ขอสั่งการตรงนี้แป๊บนึงนะให้เขาไปกัน
ได้กันแดดทาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปลงคิ้วเลย ลงหน้าก่อน contour หน้า
นุยนุย มีมีทีมอ่ะไปที่นู่นเราไปจัดเตรียมกันก่อนได้ไหมอะค่ะ ออกกันไปหมดแล้วเนาะ เอาแล้วรถตู้อะ โอเคโอเคงั้นรถตู้มีพี่ใช่ไหม
ใช้เบอร์สี่ ไม่ก็มารถหนูไง
โอเคโอเคได้ได้ถ้างั้นหนุ่ยไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวพี่รีบเอาบุ๋มแล้วก็ไปถึงจะได้ไปลุยเลยเนาะ โอเคขอบคุณมากค่ะดีจะได้ไม่ต้องรองั้น
ใช้ลิปมางลายเบอร์สี่
งั้นตรงที่ที่โล
เฮ้ยต้องสีส้ม
ที่หนูปักมาให้
เบอร์หนึ่ง
อันล่าสุดใช่ไหมส่งส่งมาอีกรอบนึงได้ไหม
เบอร์หนึ่ง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
ลิปนางลายเบอร์หนึ่ง
งั้นไม่ต้องงั้นสบายใจละ เขาไปไอ้นี่ละ
เขาไปจัดการ
เขาไปจัดเตรียมใช่เพราะว่ามันเป็นอาหารมันต้องมีคนไป ไปเตรียมให้หนูก่อน
ไม่เอาหูนะ พี่ปู หูไว้นะ
ไว้สิ
ดูชุดดิหนูก็คือกางไว้แล้วนะสองชุด
เอาไว้ที่นู่นที่นู่นเป็นพูลวิลล่าสวยเหมือนกันบุ๋ม
อะไรนะคะ พี่ปูจะทิ้งลูกอีกคืนนึงเหรอคะ พี่ปู <laughs> พี่ปู
ลูกสองลูกสอง
พี่ปูจะทิ้งลูกเลยนะคะ คือค่ะเธอค่ะ
พี่ปูอยู่กับบุ๋มมาตั้งแต่พี่ปูยังไม่มีลูกสักคนเลยนะคะ
จริงๆค่ะ จนพี่ปูลูกสอง บุ๋มทำอะไรคะ อยู่ที่เดิม
พี่ปูเจอบุ๋มตั้งแต่เดี๋ยวนะ
วัยละอ่อน
โอ้โหหนูแบบหนูแบบเด็กมากๆเลยอ่ะ
อยากเห็นหน้าพี่ปูอ่ะ พี่ปูเคยอยู่ในคลิปไงเธอ
โอ้โหอยู่ไปหลายคลิปแล้วว่า
มีคนนี้
คือถ้าถ้าแขกรับเชิญคนไหนไม่พอกบก็จะเรียกเชิญค่ะเชิญเข้าคิว
พี่ปู เข้าค่ะ เราต้องช่วยกันค่ะ เรียงตัวกันมาเลยค่ะ
พี่ปูจำได้เลยอ่ะบุ๋มมาครั้งแรก
บุ๋มไม่พูดเลย
เออแล้วบุ๋มก็ใส่ชุดนักศึกษาป่ะ
ใช่
เออบุ๋มแบบยังใส่ชุดนักศึกษามาเลย
ยังวัยละอ่อนอยู่เลยอะออตออตอ
มากอ่ะ
ตอตอ
เราก็แบบกลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปากหรือไงไม่รู้ไม่พูดไม่พูดไม่เคยพูดเลย
ปากไม่ค่อยพูดเลยเลยนะ เงียบมากเป็นคนไม่พูด เป็นคนไม่คุยกับใครด้วย ไม่ได้หยิ่งหรืออะไรนะแต่ว่าไม่พูดอะเป็นคนแบบ
เอออยากรู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นไม่ยอมพูด
ใช่ไหมพี่ปู ไม่พูด มันไม่รู้จะคุยอะไรกับใครอะเพราะว่าชีวิตอยู่แต่กับหมาพี่ปูนึกออกปะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้องคุยกับใครด้วย เราต้องคุยอะไรกับใครบ้างอะแบบไม่รู้จะชวนเขาคุยว่าอะไรอะ
ทุกคนก็เลยจะบอกว่าแบบทำไมแบบเป็นนางร้ายที่แบบ
นิ่งมาก
เออแต่ตอนนี้อย่าผ่านมาแค่กี่ปี
อย่า อย่าได้เหิมเกริมเลยนะช่องเนี้ย ปากนี่ซัดกลับแบบสะบัดเลย
อย่าให้ขึ้น
จริงกอบอผมเยอะมากใช่ค่ะ เอ็นดูพี่ปู แล้วตอนนี้ล่ะพี่ปู พูดเป็นต่อยหอยเลยค่ะ
พูดไม่หยุด
โรคจิตมาก็มาเหอะมา
โรคจิตต้องกลัวบุ๋มนะเอาจริงๆตอนเนี้ย
จริงๆ หรือคนที่แบบไม่มีมารยาทในการถามอ่ะเจอหนูไปก็คือ
เออ
สมองจากเป็นคนไม่ฉลาดก็คือฉลาดขึ้นมาทันตาเห็นเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็มีมันสมองเก่ง
แล้วหนูก็ชอบไปแบบอ่านเจอคอมเมนต์ที่แบบเหมือนจังหวะอะ
ใช่ปะ จังหวะเงยหน้าไม่บางคำถามอะเขาชอบถามแล้วถามซ้ำๆ
อ๋อ
เราก็เลยเห็น หรือบางทีเราก็พยายามแบบปล่อยวางแต่ว่ามันก็เห็นไง
อืมพี่นึกว่าแบบอืมจังหวะดีจะไม่พูดอีกแล้วค่ะ TikTok
พี่ต๋องบอกไม่เชื่อค่ะฉันเห็นพวกเธอพูดทุกครั้ง
อ่ะหนูสนุกไหมอ่ะถามจริง
อากาศ อากาศร้อนแป้งเยิ้มไหมไม่เยิ้มค่ะ สนุกไหมหรอก็
หนูสนุกกว่าเล่นละครไหมอ่ะ
หนูไม่เล่นละครแล้วอะจริงๆนะ
อ้าวแล้วคนอื่นเขาจะดูหนูยังไงคนที่คิดถึงหนูอ่ะ
ทุกวันนี้หนูก็เหมือนเล่นละครชีวิตหนูอะ
เออเออ
ครีมกันแดดของหมดนะคะ พี่วีรพงศ์สวัสดีค่ะ
เออ
พี่พีททักทายคนเหรอ พี่เป็นสิวอะ
พี่น่าจะน้อยสุดแล้วล่ะ
โอเค พี่ปูตอบดีเห็นปะนี่เราก็ โอ๊ยร้อน เหมือนยายจุ๋มเลย
โอ๊ยตายแล้วโดนข้างหลังหนูเหรอ
เนี่ย
พี่พีท พี่พีท
จ๋า
คิ้วหนูงอกอะคิ้วหนูงอกเป็นแบบ
นี่ก็คือของ
บุ๋มพี่ดึงชั้นอีกอันนึงออกมาเลยนะอันนี้สวยแล้ว